เพราะว่าเราเจอเหมือนกับแรงกดดันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเราก็ต้องห่วงมิตรประเทศเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีวัดสุทัศน์นะครับและเสาชิงช้ามีวัดราชนัดดาและโลหะปราสาทนะครับ และพื้นที่เกี่ยวข้องในที่นี้ก็รวมภูเขาทองด้วยนะครับในความเข้าใจของผมนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องแหล่งโบราณคดีและแหล่งวัฒนธรรมที่จังหวัดน่านนะครับมีเส้นทางวัฒนธรรมชัยยาที่รวม แหล่งหลายๆแหล่งที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็สงขลาและปัตตานีนะครับ มีเมืองโบราณนะครับแหล่งโบราณคดีเมืองเก่าเชียงแสนที่จังหวัดเชียงราย มีพระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมและก็เมืองเก่าสงขลานะครับ ทีนี้ในการนำเสนอก็เช่นเดียวกับ tentative list ครับก็คือจะต้องมีการนำเข้าอนุกรรมการชุดต่างๆเข้าคณะกรรมการระดับชาติเข้าครม.เสร็จแล้วถึงจะออกไปต่างประเทศได้นะครับ พอถึงในต่างประเทศอย่างที่ผมบอกว่าพอเขาเช็คความว่าเอกสารเบื้องต้นครบถ้วนแล้วเขาได้ส่งไปที่ ICOMOS ครับ ICOMOS เนี่ยจะเป็น เดี๋ยวดูสัญลักษณ์นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของ ICOMOS นะครับเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ ซึ่ง ในการประเมินของเขาเนี่ยนะครับใน ICOMOS เองเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มมรดกโลกนะครับแล้วในการประเมินเนี่ยเขาก็จะมีการ ดูว่าแหล่งที่เข้ามาในแต่ละปีเนี่ยมันเป็นแหล่งประเภทไหนอยู่ในภูมิภาคไหนของโลกนะครับในการประเมินเขาก็จะแบ่งเป็นการประเมินเป็นสองแบบนะครับ อันนึงก็คือ ที่ผมเขียนเนี่ยนะครับก็เป็นการประเมินที่เป็นเดสนะครับก็คือนั่งโต๊ะ ในที่นี้ก็คืออ่านอย่างเดียวอ่านเอกสารเราเท่านั้น จะไม่มาดูที่ นะครับในขณะที่ mission เนี่ยนะครับ mission นี่คือคนที่จะมาดูที่จริง นะครับมาดูว่าที่ของเราเป็นยังไงนะครับ สองแบบนี้เนี่ยเขาจะแบ่งหน้าที่กันการทำงานนะครับคนที่อ่านเอกสารอย่างเดียวจะมีหน้าที่ตรวจสอบว่าคุณค่าของสิ่งที่เรานำเสนอนั้นเนี่ย มันน่าเชื่อถือ ตามที่เขียนมาหรือเปล่า การอ้างอิงเหตุผลต่างๆเนี่ยน่าเชื่อหรือไม่มีคุณค่ามี OUV จริงหรือเปล่าตามเกณฑ์ข้อที่นำเสนอนั้นหรือเปล่านะครับ ในขณะที่ คนที่มาดูที่เนี่ยนะครับคนมาดูที่จริงเนี่ย จะไม่มีโอกาสไปตัดสินครับว่า โหพอมาดูที่แล้วคือในเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของการทำเอกสารของเรานะครับ เอกสารเราต้องทำดีจริงๆไม่ใช่ไปหวังว่าเดี๋ยวเขามาเห็นของเราที่จริงแล้วเขาก็จะเห็นเองแหละว่ามันมีคุณค่าสวยงามยังไงนะครับ เพราะว่าเขาแยกส่วนกันคนที่มาดูที่จริงเนี่ย จะไม่ได้เป็นคนตัดสินเรื่องว่าเขามีคุณค่าจริงตามนั้นหรือเปล่าแต่สิ่งที่เขามาดูก็คือ มันมีความแท้หรือเปล่าครบถ้วนหรือเปล่ามีมาตรการในการปกป้องคุ้มครองดีหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะแบ่งดูเพราะฉะนั้นคนที่ตัดสินว่ามีคุณค่าจริงหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่รู้จักไซต์เราเลยไม่เคยเห็นเลยนะครับอาจจะเคยมานะครับแต่ว่าไม่ได้มาดูไม่ได้มาอัปเดตข้อมูลว่าปัจจุบันล่าสุดเป็นยังไง นะครับ แล้วเขาก็จะเอาความเห็นของทั้งคนที่ไม่ได้มากับคนที่มาเนี่ยไปรวมกันร่างเป็นมติ ของคณะกรรมการขึ้นมานะครับแล้วก็จะนำเสนอไปที่กรรมการมรดกโลก 21 ชาติกรรมการมีสิทธิ์ที่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับร่างมติของ ICOMOS ก็ได้นะครับเพราะอำนาจอยู่ในมือกรรมการ 21 ชาตินั้นนะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยครับ จริงๆตะกี้ที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นเชิงทฤษฎีหรือว่าหลักการนะครับว่าเราต้องเขียนเอกสารให้ดี ICOMOS ก็ถึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อในสิ่งที่เราเขียน นะครับแต่ว่าพอหลุดจาก ICOMOS ไปอยู่ที่ กรรมการ 21 ชาติแล้วเนี่ย วิธีการมันจะต่างไปครับก็คือ แม้ว่า ICOMOS จะมาประเมินว่าโอ้โหคุณค่าไม่ถึง นะครับ แต่ถ้าเกิดแหล่งนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งที่โอ้โหคนรู้จักดีมาก นะครับ กรรมการ 21 ชาติพอฟังชื่อนี้ปุ๊บโหรู้เคยไปอ๋อ ลาวเหรอเสนอมาทุ่งไหหินอ๋อรู้จักทุ่งไหหินนะครับเป็นแหล่งที่แบบโหมีเอกลักษณ์มากแม้ว่าเอกสารเขาจะแบบเขียนได้ไม่ครบถ้วนไม่เรียบร้อย เฮ้ยไม่ได้ ของมันมีคุณค่าสักขนาดนี้ ต้องให้ มันก็เลยจะมีการเปลี่ยนแปลงจากร่างมติซึ่ง ICOMOS อาจจะเสนอมาบอกว่าเฮ้ยเราไม่ให้อ่ะนะครับ กลายเป็นให้หรือกลายเป็นอะไรที่มันดีขึ้น ก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับของเราอีกอย่างนึงก็คือ การทำยังไงให้แหล่งของเราเป็นที่รู้จักอย่างดีในระดับโลกนะครับ อันนี้เป็นบทเรียนอันหนึ่งของเราตอนที่เรานำเสนอภูพระบาทไปนะครับ พอเราเสนอภูพระบาทไปแม้ว่าโอ้โหเราเขียนเอกสารแบบชวนเชื่อว่ามันน่าจะมีคุณค่ายังไงมีเอกลักษณ์ยังไงมันดียังไงนะครับแต่เราไปตกตรงที่ว่า คนที่ไม่รู้จักครับ ไม่ต้องต่างชาติเอาคนไทยด้วยกันนะในห้องนี้มีใครเคยไปภูพระบาทกี่คนครับ มีนะครับ กรมศิลป์ไม่นับครับ คือไปถามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราครับ พนมรุ้งอาจจะโอเคเป็นที่รู้จักแล้วเมืองต่ำแล้วพอรู้ปลายบัตรเนี่ยเอาละ คนทั่วไปเอาคนไทยด้วยกันเนี่ยรู้จักอย่างปลายบัตรเป็นไงเอาคนบุรีรัมย์รู้จักปลายบัตรไหมครับ <laughs> อะไรทำนองนี้ครับนั้นก่อนที่เราจะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงนี่ในสไลด์นี้ก็จะเห็นว่าความเป็นไปได้ของคำตัดสิน ของเขาเนี่ยมันจะออกเป็นอะไรได้บ้างนะครับก็มีที่ถ้ามันมีคุณค่าเห็นสอดคล้องอะไรได้เลยก็คือให้ขึ้นนะครับให้เป็นมรดกโลกหรือว่า ให้ส่ง กลับไปก่อนก็คือปีหน้าค่อยมาใหม่เราเรียกว่า referral ก็คือมันเหมือนกับยังมีรายละเอียดอะไรบางอย่างที่ต้องอยากรู้เพิ่มเติมให้คุณช่วยไปตอบคำถามอะไรบางอย่างมาเพิ่มเติมแล้วปีหน้ามาเจอกันใหม่แล้วคุณค่อยเป็นปีหน้า อันนี้คืออันที่สองนะครับหรืออันที่สามผมมันมีหลายอย่างเลยที่คุณต้องแก้เยอะ คุณไปทำเล่มใหม่มาเลยทั้งเล่มแล้วกันอันนี้ ก็คือส่งกลับไปทำมาใหม่ซึ่งอันนี้ก็คือให้เหมือนกับไปทำเล่มใหม่มาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการประเมินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือดูแล้วยังไงคุณไม่เกิดแน่นอน เราดูแล้วคุณไม่มีสิทธิ์หรอกไม่มีคุณค่ายังไงก็ตาม ไม่ต้องกลับมาอีกนะคือ non inscribe ก็คือถ้าได้อันนี้เนี่ยนะครับคุณจะไม่มีสิทธิ์กลับมาอีกในชื่อเดิม นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดมีตารางเช็คครับว่ายังไงถึงจะเป็น แบบที่ส่งกลับอันไหนถึงจะเป็นแบบที่ต้องทำรายงานใหม่มันจะ มีเกณฑ์ของมันมีวิธีการในการที่จะดูในการให้คะแนนนะครับ แล้วก็ มาถึงเดี๋ยวก่อนที่จะพักกันนะครับผมเอาประสบการณ์ของผมเองที่ผมมีโอกาสก็คือผมเนี่ยเคยทั้งทำทั้งในส่วนทั้งอ่านเอกสารที่ตรวจของหลายๆที่นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นสมโภไพกุซึ่งของเขมรที่เป็นมรดกโลกไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้เป็นคนอ่านเป็นคนคือคนอ่านเอกสารนี่มีหลายคนไม่ได้เลือกผมคนเดียวนะครับมีหลายคนแล้วก็เขาก็จะเอาจากหลายๆคนหลายๆความเห็นเนี่ยมาเฉลี่ยกันนะครับผมยกตัวอย่างอย่างสมโภไพกุนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ก็มี รายละเอียดบางอย่างที่ในเอกสารเขียนไม่ค่อยดีนักนะครับไม่ค่อยตรงในบางประเด็นนะครับแต่ว่า ในรายงานที่ผมทำเนี่ยผมก็ยังขมวดไปครับว่ายังไงก็ตามคุณค่าของแหล่งนี้มันได้แน่นอนแต่ว่าเขาอาจจะในรายงานเขาอาจจะเขียนไม่ตรงหรืออะไรเงี้ยนะครับ คือเราก็ยอมรับว่าเราเองเรารู้จักแหล่งแล้วเราก็เห็นถึงคุณค่าความสำคัญ อันนี้ก็เป็นประเด็นอย่างที่ผมว่าครับเราควรจะทำให้แหล่งของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็เห็นคุณค่าสำคัญแม้ว่าเอกสารที่เราทำไปมันอาจจะมีข้อบกพร่องในบางประการเนี่ยมันก็จะมีคนช่วยเราได้ นะครับ หรือว่าอย่างอีกอันหนึ่งที่ผมทำนะครับที่ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมเนี่ยก็คือผมได้มีโอกาสไปออก mission นะครับไปตรวจ แหล่งที่ของประเทศอินเดีย นะครับ ก็ อันนี้เป็นประสบการณ์อะไรที่น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าก็จะเป็นแบบสไตล์แขกครับสไตล์อินเดียครับพอเราไปเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรามากเนี่ยผมไปนี่ก็ลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นแบบทุกฉบับอะไรเงี้ยครับเป็นเวลา1 อาทิตย์เต็มนะครับ ตามไปถ่ายรูปแบบ ทุกปีก้าวแบบจนผมอาจจะประเมินไม่ค่อยถนัดนะครับไปดูแล้วก็เต็มไปด้วย คนเต็มไปหมดนะครับ เนี่ยครับตัวอย่าง นะครับ มี ขนาด ก็มีเข้าสู่กระบวนการครับคือหน้าที่ของคนออก mission เนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนนะครับว่าถ้าเกิดมีคนมาตรวจสอบของเราเนี่ยก็คงเหมือนกันก็คือมาดูว่ามันมีองค์ประกอบอยู่ตรงไหนบ้างยังมีความแท้ไหมมีความครบถ้วนตามที่เสนอไปหรือเปล่ามีการกำหนดขอบเขตชัดเจนไหมมีการกำหนด buffer zone มีการมีส่วนร่วมของอันนี้อย่างเช่นในภาพนี้เนี่ยก็คือไปนั่งฟังชาวบ้านที่อยู่รอบๆนะครับว่าในหมู่บ้านที่เป็นที่ตั้งของปราสาทของวิหารแห่งนี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับการที่จะเป็นมรดกโลกคุณรู้ข่าวล่วงหน้าหรือเปล่าว่าที่นี่จะเป็นมรดกโลกคุณยินดีไหมอะไรเงี้ยผมก็ต้องไปสัมภาษณ์ก็มีล่ามมีอะไรให้นะครับ ก็ทำนองนั้นนะครับ ก็ เราก็ต้องจดบันทึกทั้งหมดครับว่า ชาวบ้านรู้แล้วนะทุกภาคส่วนรู้แล้วนะว่าที่นี่จะเป็นมรดกโลกรู้แล้วว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคุณจะต้องถูกควบคุมอะไรยังไงบ้างและคุณยินดี ยังไงนะครับมีมาตรการในการปกป้องคุ้มครองมีการบังคับใช้กฎหมายอะไรครบถ้วนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งในการประชุมนะครับแต่ละครั้งนะครับก็จะมี ประมาณกลางปีก็คือในช่วงของเดือน กรกฎาคมมิถุนายนนะครับที่จะมีการประชุมในแต่ละครั้งปีนี้นะครับจะเป็นการประชุมที่ประเทศจีนก็หวังว่าไอ้โคโรนามันคงจะ สงบก่อนนะครับก็ไม่น่าหวังว่าคงจะไม่มีปัญหานะครับไม่งั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนที่ประชุม นะครับ ก็พักก่อนดีไหมครับ
ค่ะนะคะอันนี้ก็จะจบการบรรยายในช่วงแรกนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรับประทานอาหารว่างนะคะบริเวณด้านหน้าหอประชุมนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ และเราจะเข้ามาพบกันอีกทีนะคะในห้องประชุมเพื่อฟังการบรรยายช่วงที่2เวลา 15:20 น.นะคะ